แต่พรุ่งนี้มีอยู่หน่อยจะนึ่งอันเล็กๆน้อยๆน่ะ
ยังว่า หน้าหนาวมั้งครับคนก็เลยแบบนิยม
ฮะ <laughs>
กินใช่ไหม
ใช่มันไม่ใช่หน้าหนาวเราไม่มีใครทำหรอก
อ๋อไม่มีครับ
ถ่านก็แพงอะไรก็แพงใครจะไปลงทุนล่ะ
อ๋อ
อย่างเราก็โอ๊ะอยู่เหงาเหงาเนาะ เดี๋ยวหนูจะปิ้งไข่นะพรุ่งนี้มันจะปิ้งไข่
มีไข่ด้วยโอ้สุดยอดเลยพี่
จะปิ้งไข่ แล้วก็จะปิ้งกล้วยเปลี่ยนไปเรื่อย
อ๋อแบบไม่ให้คนเบื่อไหมครับสลับไปเรื่อยใช่ไหม
ๆใช่ ใช่ เพราะว่าเรายังเบื่อเลยเนาะอาหารนะเราซื้อไปกินหมดละกินคนเดียวเหรอ
แบ่งครับ แบ่ง
แล้วแฟนอยู่ไหน แฟนพี่อยู่ไหน เลิกเหรอ มีลูกไหม เมื่อก่อนไปวัดดิ
เดี๋ยวค่อยคุยพี่ <laughs> ผมขอถ่ายพี่ก่อนเพราะมันอันนี้มันเดี๋ยวมันจะออกสื่อ ผมจะลงสื่อ ทำที่พี่
ฮะ
อันนี้แล้วพี่รู้ได้ไงว่ามันสุกอะครับ
บีบแม่มือพองหมดแล้ว
อ๋อวิใช้
บีบบีบ
บีบใช่ไหมครับ
จ้า
บีบมันจะนิ่มใช่ไหม
นิ่ม
อ๋อ
บางอันก็ ถ้าไม่บีบมันไม่รู้หรอกเพราะว่าเอามือเรานี่แหละสัมผัสเอง
ครับ โอ้สุดยอดครับ พี่เขาเป็นคนขยันมากครับ ทำทุกอย่าง
อืม
เนี่ยร้านพี่เขาครับอันนี้ พิกัดไอ้ ข้างคลองระพีพัฒน์นะครับ เกือบสามแยก เย็นเซซอยเย็นเซนะครับมาได้ครับตอนนี้กำลังสุกนะครับมันปิ้งมันเทศปิ้ง
ซอยเก้าซอยเก้า
ซอย9ครับ นะครับ ผมกินแล้วอร่อยดีผมเลยตามมาซื้อเรื่อย ยิ่งอากาศเย็นๆงี้น่าจะขายดีนะครับ มี วันนี้เพิ่มมาก็คือมีข้าวโพดปิ้ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะปิ้งไข่กับกล้วย
นนนะโอ้โหพี่เขาสุดยอดครับ
เปลี่ยนละ
สามแยกซอยเย็นเซนะครับ ข้างคลองระพีพัฒน์นะครับ
พี่ยังทำแต่หนูเล่นอะไรไม่เป็นหรอก เพื่อนมันไปขายโตเกียวขายอะไรมันก็ลงไป
แล้วอันนี้เราพี่เล่นอยู่ไหมครับเล่น
อะไรจ๊ะ
มาครับมาครับ
ข้าวโพด
ข้าวโพดโอเคเลย
เอากี่ฝักคะ กี่ฝักคะ ฝักเดียว
ฝักเท่าไหร่ครับพี่ข้าวโพด
สองฝัก25จ้า
2 ฝัก 25ฝักเดียวเท่าไหร่13 บาท
สามบาท
ฝักเดียว13 บาทนะครับ น้องเอา2 ฝักเลยไหมครับ25นะ
สองฝักไหมคะ ฝักเดียวเหรอ
อ๋อฝักเดียวฝักเดียวครับ
กินแค่คนละฝักอยู่คนเดียวไงไม่เผื่อใครเหรอเมื่อกี้ก็คนละฝักคนละฝัก
<laughs> ฝักเดียวก็อิ่มอะนะ <laughs>
อ่ะลดให้2 บาทนะ ไม่มีตังค์ทอน10 บาทพอ พรุ่งนี้มาซื้อใหม่
พรุ่งนี้เขาคิดเต็มครับ วันนี้ขอคิดแค่นี้ก่อน
อันนี้มันมืดนะ มันมืดแล้วแล้วมัน จะหมดแล้ว วิ่งไปเรื่อย วิ่งไปเย็บผ้าไงไฟดับเลยต้องมาติดใหม่โอ้
แต่ก่อนพี่อยู่ข้างในในซอยไหมครับ
ก็อยู่เหมือนเดิมอ่ะ
อ๋อ แต่ว่ามาขายของที่นี่
แล้วหนูมาซื้อตรงนี้ไว้
อ๋อ
ซื้อไว้ 8-9 หมื่นแล้วก็มาอยู่ข้างใน
โอ้
อยู่ข้างในก็มี ถ้าเกิดตรงนี้ไม่ได้อยู่ก็ไปอยู่ข้างในแต่อยู่ตรงนี้ดีกว่านะ
อันนี้เพื่อนผมครับลดพิเศษให้หน่อยครับ
สนุกกว่า
เพื่อนผมจะไปทำงานพอดี
นี่อะไร มันไม่มีเลยยังไม่สุกเลย
ไม่สุกนะนี่มีข้าวโพดไปก่อนข้าวโพดไปก่อน
กินข้าวโพดก่อนดิ เอาไหมคะ
ลดพิเศษให้
กินข้าวโพดก่อนเดี๋ยวให้มันสอง
ก็มาลองมัน
เดี๋ยวให้2 อันเนี่ยแถมมันให้2 หัวเนาะ
<laughs> จัด
เอาข้าวโพดเนาะ
ข้าวโพดแล้วกัน
ฝักเดียว ฝักเดียวเอา10 บาทพอ
ลดพิเศษครับพอดีเป็นเพื่อนผมพอดีผมมาถ่ายวิดีโอพอดีครับ เพื่อนจะไป เข้ากะพอดีครับ พี่ลุงครับ
พรุ่งนี้ค่อยมาเอา ปิ้งไม่ทันแล้วมัวจะไปนั่งเย็บผ้า
<laughs> อันนี้ก็มารออันนี้ก็มารอ
ปิ้งตั้งเยอะแล้วนะเนี่ย20 กว่าโลนะเนี่ย
โอ
พี่เขาก็รอเนี่ย
้ นั่น ใช่ใช่ใช่มันอากาศเย็นมันก็เลยแบบ
แหมไม่ยอมสุกอ่ะ
อันนี้ไง
เอาบีบบังคับมันไป
เอา
คุณค่ะเอาตังทอน
โอ้เพื่อนผมเข้ากะนะครับ อยู่อากามาโต้นะครับ
ค่ะคุณค่ะ
เอ สุดยอดเลย ผมมาซื้อมันเผา
กินทุกวันแหละทั้งเผาทั้งนึ่งเลยไม่รู้เขากินเดียว
โอเคครับ โอเค
ซื้อผัดเผ็ดไก่บ้านไว้ดูเลย
โอ
รู้จักจะรอดไหม
้
จะรอดอ่ะ
โอ้ จะเสียมั้งครับนะ
เดี๋ยวรอดกันหน้าอ่ะฮะ
มันจะเสียก่อนหรือเปล่าพี่บางที
มันไม่เสีย
อ่ะ
ถุงมันแตกน่ะ
อ๋อ
เขาเอาถุงแฟบๆให้เอาถุงที่สวยไปให้คนอื่น เขาบอกว่าเราคนกันเอง
<laughs> ครับผมขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับเฮียฉายพาส่องครับผม สวัสดีครับ